หาย
ใจน้องนี้เจ็บค่ะ
ทำไมอ่ะ
ร้องได้ผิด พี่จ๋า
เนี่ยหมีเนี่ยผีด้วย
ก็มีนี่เขาก็เพื่อนเราเราก็คุยได้ ทำไมอ่ะเราคิดเองเปล่า เราหามาเองหรือเปล่า
ตั้งหูอยู่ในตู้ ไปหาปู
อะไรนะไม่อยู่
ตั้งหูอยู่ในตู้ ปู มันจะพูดทำไม
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนู
ไปหาหมอ
อยู่บนหลังคา
ไปหาหมอ
มา
ไม่อยู่
หายาหมอง
เนี่ย20 กล่องก็ไม่หาย
หมอฉีดสเตียรอยด์อยู่
ไปหาหมอ
หมอไม่อยู่ไปหาปู
กิน
ปูกินข้าว
ข้าว
ข้าวอะไรกินเหล้า
เออ
เล่นสาวเชียงใหม่ไหม
ปูกินเหล้า
เ
เชียงใหม่เป็นสาวเชียงใหม่
อะไร
ตอนย้อน
พระเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
อันนี้เขามีอารมณ์ศิลปินเขาแต่งเองได้ ไม่ต้องเน้นแบบ
ตุ๋ยเอ้ยตุ๋ย
ใช่ไหมพี่ก้อง เราเป็นคนเชียงใหม่เราต้องมีศิลปินสูง
อย่าใช้คำว่าพูดกันอย่างนี้นะ
เชียงใหม่เจ้าเป็นคนนครศรีธรรมราช